ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการเฉลยแบบฝึกหัดท้ายบท บทที่ 1 ลำดับและอนุกรมของรายวิชาเพิ่มเติมคณิตศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เล่มที่ 1 ข้อที่ 27 นะคะ โจทย์ข้อนี้มีอยู่ว่าลำดับเลขคณิตลำดับ 1 มีพจน์ที่ 4 คือ 11 และพจน์ที่ 9 คือลบ4โจทย์ให้หาผลบวกของพจน์ที่ 12 ถึงพจน์ที่ 25 นะคะ สิ่งแรกที่เราต้องรู้ก็คือ สูตรของลำดับเลขคณิตค่ะ สูตรของลำดับเลขคณิตมีอยู่ว่า an เท่ากับ a 1บวกกับพจน์ที่ n ลบ1 n ลบ1คูณกับ d d คือผลต่างนะคะ และอีกสูตรหนึ่งที่ต้องรู้คือสูตรของผลบวก เพราะเขาให้หาผลบวกของพจน์นะคะ สูตร ผลบวก จะเป็นผลบวก n พจน์ ของอนุกรมลำดับคณิตนะคะ เอาเลขคณิต อนุกรมเลขคณิต เลขคณิต สูตรก็คือ Sn เท่ากับ n ส่วน 2 คูณกับ a 1บวก an แต่ทีนี้แล้วมันก็จะมีอีกสูตรหนึ่งที่มาต่อจากสูตรนี้ก็คือเอา an ตรงนี้ค่ะ มันคือ an เดียวกัน เอามาแทนด้วย a 1บวก n ลบ1คูณด้วย d แล้วก็พอกระจายมาเราก็จะได้เป็น n ส่วน 2 คูณกับ a 1เหมือนเดิม แล้วก็เอาทั้งหมดนี้มาแทนที่ด้วย an ก็จะได้เป็น a 1บวกกับ n ลบ1คูณด้วยผลต่าง สักครู่ ทีนี้เราก็จัดพจน์ให้สวยหน่อย เพราะว่าเราเห็นว่ามันมี an เอ้ย a 1 2 2ตัวใช่ไหม เราจัดพจน์ก็เป็น n หารด้วย2คูณกับ 2a 1บวกกับ n ลบ1คูณ d เราก็จะได้สูตร Sn แล้วนี่สูตรที่ 1 อันนี้สูตรที่ 2 ทีนี้เรามาดูโจทย์ลำดับเลขคณิตลำดับ 1 มีพจน์ที่ 4 คือ 11 โอเค เราก็เขียน a 4เท่ากับ 11 แล้วก็อะไรอีกพจน์ที่ 9 คือลบ4 a 9คือลบ4จากสองประโยคนี้ได้อะไรบ้าง เราก็จะได้ว่า a 4เท่ากับ 11 คือ สูตรของลำดับเลขคณิตก่อนสูตรนี้ a 4เท่ากับ a 1บวกกับ n ลบ1 n ลบ1 n คือ 4 ใช่ไหมลบ1คูณ d จัดรูปให้เรียบร้อย a 4เท่ากับ a 1บวก 3d ให้เป็นสมการที่ 1 ต่อไป a 9ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ a 9เท่ากับ a 1บวกกับ n ลบ1 n คือ 9 9ลบ1เป็น 8 เป็นบวก 8d อันนี้ให้เป็นสมการที่ 2 โอเค ทีนี้ เราเห็นไหม a 1เหมือนกัน แสดงว่าตัดกันได้ เราหา d ก่อน 2ตัวแปร 2สมการหาได้แน่นอน แล้วตรงนี้ล่ะคะ ก็เป็นตัวแปรเหมือนกัน เอาเลขมาแทนได้เลยค่ะ ขอโทษที a 4เท่ากับอะไร a 4เท่ากับ 11 a 9เท่ากับอะไร ลบ4 2ตัวแปร2สมการได้แล้ว เอาสมการที่1ลบสมการที่2หรือใครจะเอาสมการ2ลบสมการ1ก็ได้นะ แล้วแต่ สุดท้ายผลลัพธ์ต้องออกมาเหมือนกัน สมการที่1ลบสมการที่2ได้อะไร 11ลบด้วยลบ4เป็น15ลบเจอลบเป็นบวกนะ a 1ลบ a 1หายไป 3d ลบ 8d กลายเป็นลบ 5d หา d เดียวเอาลบ5เอาเศษ1ส่วนลบ5คูณตลอดทั้งสมการ d เดียวก็จะเหลือ หรือบางคนก็คือใช้เอาลบ5ย้ายข้างไปหาเหลือลบ3ตอนนี้เรารู้แล้วว่า d คือลบ3ทีนี้เอา d แทน d เท่ากับลบ3ลงไปในสมการ1หรือ2ก็ได้ ในข้อนี้จะแทนลงไปใน1นะ แต่ถ้าแทนลงไปใน2ก็จะได้คำตอบเดียวกัน เอา d เท่ากับลบ3แทนในสมการ1เราก็จะได้11เท่ากับ a 1บวกกับ3คูณลบ3เป็นลบ9มันก็จะเป็น11เท่ากับ a 1ลบ9ย้ายข้างให้เรียบร้อย a 1เท่ากับ20 ทีนี้เราได้แล้ว เราได้ d แล้ว เราได้ a 1แล้ว ต่อไป เราจบตรงนี้แล้วนะ ต่อไปเราไปหาผลบวกของพจน์ที่ 12 ถึงพจน์ที่ 25 อันดับแรกเราดูก่อนเลย มันจะเป็น a 1 a 2 a 3ไปเรื่อยๆ จนถึง a 12พจน์ที่ 12 แล้วก็ a 13 a 14ไปเรื่อยๆ ถูกไหม จนถึง a 25เอาแค่นี้ก่อน ทีเนี้ยเราอยากสิ่งที่โจทย์เขาอยากได้อะคือผลบวกตรงนี้ ผลบวกตั้งแต่ a 12ถึง a 25แสดงว่าสิ่งที่เราไม่ได้อยากได้อะคือตรงนี้ถูกไหมทำยังไง วิธีหาก็คือเราเอาตั้งแต่เราเอาทั้งหมดใช่ไหมสีน้ำตาลคือทั้งหมดเนาะ เราเอาทั้งหมด a 1ถึง a 25เนี่ย ลบออกด้วย a 1จนถึง a อะไรตรงนี้ จะต้องเป็น a 11ถูกไหมตรงนี้จะเป็น a 25เราต้องเอา a 25เนี่ยลบด้วย a 11โอเคไหม เพื่อที่จะได้ผลบวกระหว่างพจน์ที่ 12 ถึงพจน์ที่ 15เดี๋ยวขอย้ายนี้ไปด้านบน ย้ายมาไว้ตรงนี้ โอเค โอเค ทีนี้เรามาดูเขาให้หาอะไร ผลบวก โอเค ผลบวก ทีนี้เราก็หาเลย เอาสูตรมาใช้ สูตรของเราคืออันนี้ถูกไหม นี่สูตรของเรา เอานี้ไป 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 ทำไม มันมี2สูตรใช่ไหม สูตรนี้กับสูตรนี้ ทำไมต้องเลือกใช้สูตรนี้ เพราะว่าเรารู้ n รู้ a 1รู้ d ตรงนี้เรายังไม่รู้ an เดี๋ยวเราก็ต้องไปหาอีกใช่ไหม เพราะฉะนั้นใช้สูตรนี้ง่ายกว่า เอาสูตรนี้ไปเลย เขียนใหม่ก่อน เขียนสูตรอีกรอบหนึ่งโอเค ทีนี้เรามาหา s 25กันก่อน s 25เท่ากับ 25 ส่วน 2 คูณกับ 2a 1คือ a 1คืออะไรเมื่อกี้ 20 บวกกับ n ลบ1คือ 25 ลบ1 24 คูณกับผลต่างคือลบ3ทีนี้ใช้วิธีการตัด 2 ตัด 2 ตรงนี้ แต่มันเป็นการบวกมันต้องกระจายอย่างนี้ใช่ไหม แสดงว่า 2 ต้องตัดอีกทีนึงตรงนี้เป็น 12 เราก็จะได้ 25 คูณ 20 เป็น 500 บวกกับ 25 คูณ 12 คูณลบ3 เอา 25 คูณ 10 ก่อนเป็น 250 25 คูณ 2 เป็น 50 กลายเป็น 300 300 คูณกับลบ3 กลายเป็นลบ 900 500ลบด้วย900กลายเป็นลบ400ตอนนี้เราได้ s 25แล้ว แต่เราต้องเอา s 25ลบกับ s อะไร s 11เราก็หา s 11อีกตัวหนึ่ง s 11ก็คือ11ส่วน2 n ส่วน2คือ11ใช่ไหม คูณกับ2คูณ20บวกกับ11ลบ1เป็น10คูณลบ3เหมือนเดิมใช้การตัดทอน อันนี้เป็น5 11คูณ20เป็น210บวกกับ11คูณ5เป็น55เอาไม่เอาจับคู่นี้ก่อนดีกว่า15คูณ3เป็น10ไอ้5คูณ3เป็น15คูณ11กลายเป็น165ลบกับบวกกับลบ165อย่าลืมว่ามันมีเครื่องหมายลบตรงนี้ด้วย200ลบกับ165กลายเป็น55แต่งานของเรายังไม่เสร็จเราต้องเอา s 25ลบกับ s 11เท่ากับลบ400ลบกับ55เท่ากับลบ455ทีนี้เราก็จะได้คำตอบของเราแล้ว ดังนั้น จากโจทย์ที่เขาให้หาใช่ไหมผลบวกพจน์ที่12ถึงพจน์ที่25คือลบ455นั่นเอง